ดูดวงโชคลาภและเลขนำโชค เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามวันเกิดทั้งเจ็ดวัน โชคลาภในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมาจากไหน เรื่องอะไร ใครจะมีโชคจากการเสี่ยงดวงบ้าง ตามมาส่องตัวเลขของคนเกิดวันต่างๆ ในเดือนนี้กันครับ โชคลาภตามวันเกิด เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โชคลาภของคนเกิดวันอาทิตย์ มีลุ้นโชคจากการเสี่ยงอยู่นะ หรือถ้าก่อนหน้านี้เคยลงทุนไปกับสิ่งต่างๆ ก็น่าจะคืนกำไรมาให้พอสมควร บางคนอาจได้มรดกตกทอดด้วย แต่แม้ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม เมื่อได้มาแล้วต้องหยุด อย่าคิดจะทุ่มทุนเพื่อหวังก้อนใหญ่ เพราะตามดวงช่วงนี้ บอกว่ายิ่งโลภก็ยิ่งเจ๊ง เลขนำโชค เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง โชคลาภของคนเกิดวันจันทร์ หากหวังโชคแบบฟุกๆ คงยากอยู่นะครับ เพราะดวงของคุณในเดือนนี้ จะมาจากการแสวงหาโอกาสด้วยตัวเอง คิดจะทำอะไร ต้องลุย ต้องเอาจริง แล้วจะได้รับผลตอบแทนเป็นเงิน หรือชื่อเสียงที่เป็นรางวัลของความพยายามครั้งนี้ เลขนำโชค เก้า ห้า ศูนย์ โชคลาภของคนเกิดวันอังคาร ผู้ชายร่างท้วมจะนำโชคมาให้ คนที่เกิดวันอังคาร หันไปมองรอบๆ ดูสิว่า มีใครที่มีลักษณะแบบนี้บ้างไหม เขาอาจจะเป็นพ่อ พี่ น้อง แฟน หัวหน้า เพื่อนร่วมงาน พ่อค้า ตำรวจ คนเดินผ่านไปผ่านมา หากคิดจะเสี่ยงโชค หรือต้องการขอความช่วยเหลือ ให้ลองเข้าหาคนคนนี้ดู เลขนำโชค ห้า แปด สาม โชคลาภของคนเกิดวันพุธ คนเกิดวันพุธจะมีความรู้สึกกลัว และกังวลว่าจะสูญเสียบางอย่างไป ทำให้ระแวงกับสถานการณ์ไม่ปกติอยู่รอบด้าน ดังนั้นคุณจำเป็นต้องหาที่พึ่ง ไม่ว่าจะพึ่งพาอาศัยเขาในเรื่องเงิน หรือเป็นที่พักใจ หรือคนนั้นก็คือโชคดีของคุณในเดือนนั้นเอง เลขนำโชค เก้า เจ็ด สาม โชคลาภของคนเกิดวันพฤหัสบดี เดือนนี้จะมีโชคจากความฝัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ในบ้าน หรือบรรพบุรุษผู้ล่วงลับ ถ้าฝันเห็นคนที่มีลักษณะเป็นชายชรา ท่านอาจจะมาบอกใบ้อะไรให้ได้รับรู้ ในความฝันก็เป็นได้ ที่เหลือคุณต้องตีความ ตีเลขเด็ดกันเอาเองนะครับ เลขนำโชค หนึ่ง เก้า สาม โชคลาภของคนเกิดวันศุกร์ โชคของคนเกิดวันศุกร์คือการได้รับของฝากเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นหัวหน้า เพื่อนร่วมงาน คนในบ้านไปเที่ยว หรือแวะไปไหนมา ก็จะซื้อของติดไม้ติดมือมาแบ่งกันกิน แบ่งกันใช้ ถ้าโชคดีก็อาจจะได้เป็นเงินขวัญถุง หรือมีคนให้เงินนิดๆหน่อยๆ พอให้ดีใจเบาๆ เลขนำโชค เจ็ด ห้า สาม โชคลาภของคนเกิดวันเสาร์ กำลังคิดริเริ่มทำอะไรอยู่ไหมครับ หรือมีคนยื่นข้อเสนอที่น่าสนใจมาให้ ขอให้คว้าไว้เลย เพราะโชคดีของคุณในเดือนนี้ จะมาจากสิ่งใหม่ๆ งานใหม่ๆ ที่คุณกำลังทำอยู่นี่แหละ ซึ่งอาจจะเห็นผลในด้านความสำเร็จ ผลกำไร ทำให้มีช่องทางขยับขยาย เจริญเติบโตต่อไปได้อีก เป็นการเดินก้าวแรกที่ปังเลยทีเดียว เลขนำโชค หก เก้า ศูนย์ เรื่องทั้งหมดที่กล่าวมานี้ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ